สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ในส่วนของงานวิชาดนตรีจะมีทั้งหมด 3 งานด้วยกันนะคะ ในส่วนของงานชิ้นที่ 1 นี้นักเรียนสามารถดูได้จากหนังสือเรียนของนักเรียนเลยนะคะ ส่วนงานชิ้นที่ 2 ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ถ้านักเรียนพบข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถ inbox มาถามครูได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ และงานชิ้นที่ 3 นะคะ จะเป็นใบงานที่นักเรียนเพิ่งได้รับไปค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนศึกษาตัวโน้ตดนตรีสากลค่ะ ดูว่าโน้ตตัวกลมมีสัญลักษณ์เป็นอย่างไรนะคะ มีอัตราจังหวะเท่าไหร่ ซึ่งเราเคยเรียนไปบ้างแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทบทวนในส่วนนี้ด้วยค่ะ ในข้อ 2 นี้ก็คือจะเป็นกุญแจประจำหลักแล้วก็บันไดเสียง major ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอธิบายความหมายของคำว่ากุญแจประจำหลักและบันไดเสียง major มาในนี้ด้วยค่ะ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างนะคะ เฟรมที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบันไดเสียง C major scale ค่ะ ให้นักเรียนระบุตัวโน้ตนะคะ โดยดูจากในหนังสือนะคะ โน้ตตัวแรกคือตัวโดนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาเลยว่าโดหรือตัว C ก็ได้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ pattern major scale แล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนด้วยการเขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นตัวกลม แล้วก็ตัวขาว แล้วก็ตามด้วยตัวดำค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ